สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาซื้อพริกนะคะ มาซื้อพริกที่ Skara นะคะ Skara เพราะว่า พริกของเราหมดแล้วนะคะ เราจะมาซื้ออาหารไทยค่ะวันนี้ นานๆทีปีหนนะคะ เราก็จะมาช้อปปิ้งที่ร้านไทยนะคะ คนไทยร้านของคนไทยนะคะ มาอุดหนุนเขานะคะ นี่นะคะ Skara นะคะที่นี่นะคะ เป็นเมืองที่คนไทยอยู่เยอะ อุ้ย คนแก่กำลังจะข้ามถนน สัว นั่งหยุดนะคะ หยุดให้เขาข้าม เข้ามาแล้วนะคะ ร้านไทยนะคะ วันนี้มีของน้อย
กำลังมายังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงเลยเหรอ มะละกอก็ไม่มีเหรอ
ใช่ใช่กำลังมา
อ๋อฮะ มีคนถือกับ ตะกร้าให้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อ๋อ ชิลี อ๋ออ๋ออ๋อ แดนชิลี วิคานเชอปเซียน เราจะมาซื้อพริกนะคะวันนี้ โอ้ยพริกสวยอยู่นะเนี่ย ลูกเล็กๆ เราจะมาซื้อพริกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อของที่ ของแห้งก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย ไม่สบายเหรอคะ
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
2 อาทิตย์ก่อนที่ไอเสียงไม่มีเลย
เหรออ๋อ ของมาตอนกี่โมง
ไม่รู้โชเฟอร์มาถึงกี่โมง
<laughs>
แต่มาวันนี้
แฟนพี่ไปรับหรือว่ามีคนมาส่ง
ทางร้านใหญ่มาส่ง
อ๋อ โอเค ตอนนี้เราก็เดินเข้ามานะคะ มาดู อุ้ยจะเอ๋ให้ ขาประจำนะคะ ต้องซื้อ <coughs> ขนมจีนแห้งนะคะ เรามีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ เราเอาไปแค่2ห่อ ขนมจีน เราจะดูเส้นก๋วยเตี๋ยว ดูเส้นก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ว่าเส้นไหนที่ เส้นแบบไหนดีเนาะเส้นนี้เหรอ ไม่เคยซื้อนะคะเส้นสะอาดเหนียวนุ่มไม่มีกลิ่นถูกหลักอนามัย เส้นจันทร์อบแห้งเส้นจันทร์อบแห้ง วันหมดอายุดูตรงไหนเนาะ ไม่มีวันหมดอายุ นี่ไง10 ปี 26อันนี้ดีกว่า วันนี้เรามี ผู้ชายมาหิ้วของให้ด้วย เราก็จะมาดู เราก็ซื้อของเดิมๆนะคะที่เรากินนะคะ นี่นะคะเราจะมาซื้อซอสแม็กกี้นะคะ เราดูวันที่อันนี้ก่อน เราจะมาซื้อหอย นางรม หอย หมดอายุวันไหนเนาะ ราคาแบบ39 โครเนอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเผาน้ำพริกนรก น้ำพริกนรก เดี๋ยวเราต้องดูน้ำพริกนรกที่เป็นแมงดานะคะเราชอบ แมงดา น้ำพริกตาแดง เรายังไม่เห็นน้ำพริกแมงดาเลย อุ้ยอันนี้ขวดน่ารักมากเลยฮอตชิลี อันนี้เราก็มีแล้วนะคะมีแล้วก็ยังไม่ซื้อ น่ารักจังเลยตัวน้อยๆนี่ นี่เราเจอแล้วน้ำพริกเผาไหน น้ำพริกเผาไม่ใช่น้ำพริกแมงดา นี่ปลากระป๋องน่ารักด้วยปลากระป๋องเอาไปสักสองตะป๋อง อุ้ย สองกระป๋องนะคะปลากระป๋อง ปลากระป๋องปุ่มปุย ทุงแล้วที่รัก
Nej.
ตรงนี้ก็จะเป็นอุ๊ย ตรงนี้ก็จะเป็น นี่นะคะมีไอ้นี่ด้วยอ่ะเฉาก๊วย เฉาก๊วย ฝาแบบไม่เปิดฝาแบบไม่ได้นี่นะคะต้องเจาะ อันนี้อะไรวะ อันนี้ มีหน่อไม้ด้วยอ่ะ มะขาม ปี25เฮ้ย
Men hej.
<laughs> นี่ส่วนนี้ก็เป็นปลาร้านะคะ เอ๊ะเราไม่เจอปลาร้าของอะไรนะ วิรัตนะคะอร่อยนะคะปลาร้า มีแค่3เจ้าเองมีของ ไม้ แล้วก็ปลาร้า แล้วก็มีของคนนี้ นางฟ้าเหลือขวดเดียว79นางฟ้า79นะคะแล้วก็อันนี้จะถูกสุด ไหม เอาของแม่อีพิมพ์ไปด้วย เอ็น
Du skulle inte handla så mycket, sa du.
ไหน inte så mycket färdigt ไหน <laughs> ซอสเย็นตาโฟ เราจะไม่ซื้อเยอะนะคะวันนี้ เราตั้งปณิธานไว้ สามีบอกคุณบอกไม่ซื้อเยอะไม่ใช่เหรอ เอ๊ะเราทำไมไม่เห็นน้ำพริก พี่น้องมีไอ้นี่ด้วยเม็ดแตงโมตามือ ตรามือ เนสกาแฟโก นี่ไม่ได้กินนานแล้วนะไอเนี่ย คิมจิ คิมชิบงปง
Samma märke vi har hemma.
เลอ๋อ
Den är jättestark.
เนาะ จมได้วอลิก
Ja.
นะวอลิก
Mm.
วินดูปรัว
Nej.
ไหน ไม่ยอมไม่ชิมฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน กินแล้วเพื่อนจะเยอะนะคะเนี่ยไม่กล้ากินกลัวเพื่อนเยอะ อันนี้ก็ นี่มะพร้าว ทองม้วนเขาเรียกทองม้วนโอ้จำชื่อไม่ได้ประเทศไทยเอ้ย ทองม้วนนะคะทองม้วน โคโคนัท นี่นะคะก็คือบรรยากาศ Skara นะคะตรงนี้ก็เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากๆนะคะที่ Skara นะคะ หลังจากที่เรา ซื้ออาหารไทยแล้วเราก็มาเดินรับลมนะคะรับลม นี่เป็นโบสถ์สวยๆนะคะที่ Skara นะคะ นี่นะคะของที่เราไปช้อปปิ้งมานะคะที่ร้านไทยนะคะวันนี้เราซื้อไม่เยอะนะคะหมดไปประมาณ500ครูเนอร์นะคะไม่เยอะ ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อย นี่ก็เป็นพริกนะคะวันนี้พริกสวยงามมากเลย พริกอะไรจินดาหรือเปล่ามันห้าถุงนะ5 ถุง แพงอยู่นะพริกนะคะพริกแพงแล้วก็ได้ปลากระตาปลาป๋องปลาตาป๋องมานะคะ ปลาตาป๋องปุ้มปุ้ย ไหนไม่ใช่ปุ้มปุ้ย ตาปลายิ้มปลายิ้ม smiling แล้วก็ได้ทองม้วนนะคะแล้วก็ได้ นี่นะคะ
En eller två.
ถั่ว แล้วก็ได้อันนี้มา คุณพ่อบ้านถามว่า คุณจะกินพิซซ่ากี่อัน ถั่วเราบอกว่า2แล้วนี่เราก็ได้นี่มานะคะเส้นจันทร์ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่เยอะแล้วก็ได้ลูกชิ้นนะคะแล้วก็ได้ ปลาทูมาลูกชิ้นเราก็จะมาทำนี่เลยนะ จะมาทำก๋วยเตี๋ยว โอ้นี่ลืมบอกได้ปลาร้าด้วย ปลาร้าต้มสุกปรุงรสนะคะของ อีพิมนะคะอีพิม แล้วก็ได้นี่นะคะซอสหอยนางรมนะคะ แค่นี้นะคะไม่เยอะนะตกไปประมาณ500กว่าครูเนอร์5 35 พันกว่าบาท 1,500 1,500ประมาณนี้ นี่นะคะที่เราได้มา